ขอแนะนำถังขยะขนาดใหญ่มีฝาปิดแบบสวิงทำจากวัสดุคุณภาพดีเนื้อหนาแข็งแรงทนทานดีไซน์สวยหรูหราเรียบง่ายสไตล์มินิมอลเข้ากับทุกโทนการแต่งบ้านความจุขนาดใหญ่ ห้าสิบ ลิตรใช้งานได้ยาวนานราคาไม่แพงคุ้มค่ากับคุณภาพของสินค้าสนใจสั่งซื้อกดที่ตะกร้าได้เลยค่ะ วันนี้เราขอแนะนำถังปั่นไม้ม็อบถูพื้นราคา หนึ่งร้อยหกสิบหก บาทราคานี้ดีมากนอกจากได้ถังปั่นแล้วยังได้ไม้ม็อบและผ้าม็อบอีกหกผืนถังปั่นแบบสองระบบมีปั่นซักและปั่นแห้งในถังเดียวใช้งานได้ง่ายสะดวกมากส่วนไม้ม็อบหมุนได้ปรับระดับสั้นยาวได้ผ้าม็อบไมโครไฟเบอร์ซับน้ำดักเก็บฝุ่นหรือเศษเส้นผมได้ดีมากสินค้าดีซื้อครั้งเดียวใช้ได้ยาวนานสนใจสั่งซื้อกดที่ตะกร้าค่ะ ตะกร้าเก็บของอเนกประสงค์ตะกร้าพลาสติกขนาดเล็กมีหูจับทำจากพลาสติกคุณภาพดีทนทานแข็งแรงไม่เปราะแตกง่ายใช้งานได้หลากหลายประเภทมีความยืดหยุ่นสูงมีรูระบายอากาศรอบตะกร้าราคาไม่แพงสนใจสั่งซื้อกดที่ตะกร้าค่ะขอแนะนำสายคล้องโทรศัพท์มือถือมีหลายสีหลายแบบให้เลือกสายเชือกเส้นใหญ่เหนียวแน่นขาดยากแข็งแรงทนทานใช้งานได้แบบยาวๆใช้ได้กับโทรศัพท์มือถือทุกรุ่นช่วยป้องกันโทรศัพท์ตกเสียหายจะสะพายหรือห้อยคอได้สบายราคาไม่แพงสนใจสั่งซื้อกดที่ตะกร้าค่ะ เราขอแนะนำชุดผ้าม็อบสำหรับถังปั่นไม้ถูพื้นทำจากผ้าไมโครไฟเบอร์ขนาดของผ้าม็อบ สิบสามจุดห้าศูนย์ เซนติเมตรมีความหนา สี่ถึงห้า ชั้นติดตั้งและใช้งานได้ง่ายซึมซับน้ำได้ดีมากดักฝุ่นดักเส้นผมได้ดีเยี่ยมสินค้าดีมีคุณภาพราคาไม่แพงสามผืนสามสิบบาทสนใจสั่งซื้อกดที่ตะกร้าค่ะ